โควิดมาอีกแล้วค่ะทุกคนต้องอยู่บ้านเป็นเวลานานนานนานเป็นชาติเลยค่ะ โอ้อันนั้นก็เกินไปนะคะ
This is a dog. This is a good dog.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องMeMe Review เช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องมีมีปิดเทอมแล้ว แล้วแม่ก็ลงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษให้หนูนะคะ แต่ว่า โควิดมาอีกแล้วค่ะทุกคนต้องอยู่บ้านเป็นเวลานานนานนานเป็นชาติเลยค่ะ โอ้อันนั้นก็เกินไปนะคะ ถ้าหนูอยู่บ้านนะคะ หนูคงเบื่อแน่ๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แม่ของหนูนะคะ ได้โหลดแอป Galaxy Kids มานะคะ นี่แอปนี้เลย แอปนี้นะคะ ได้เรียนไปด้วยแล้วก็ได้เล่นไปด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ ในแอปนะคะก็จะมีแบบว่า แอปเนี้ย สำคัญเลยมันก็จะเป็นแอปที่แบบว่าแบบฝึกออกเสียงเรานะคะ ให้พูดตามอะไรอย่างนี้นะคะ
Can you say dog?
Dog. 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 แล้วก็มี teacher แล้วก็มีเกมให้เล่นอีกมากมายเลยค่ะ
Ready? Hello. Hello. Yay! Wonderful!
แล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะทุกคน
Be my friend. La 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 la. Do you wanna be my friend?
เพลงนี้คุ้นๆอ่ะ
Do you wanna be my friend?
ไม่ใช่เพลงคุ้นๆอ่ะ จังหวะคุ้นๆ
You wanna, do you wanna, do you wanna be my friend?
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ติดโควิดแล้วต้องอยู่บ้านแบบหนูนะคะ ก็อย่าลืมโหลดแอปนี้ไปใช้กันเยอะๆนะคะ เขามีแบบทดลองเรียนฟรี แล้วก็มีแบบลงซื้อคอร์สด้วยนะคะ เพื่อนๆโหลดมาเรียนฟรีก่อนก็ได้ค่ะ สนุกมากๆเลย น้องมีมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่น้องมีมีจะลาไปเนี่ยนะว่าเพื่อนๆต้องรู้อยู่แล้ว น้องมีมีคำถามให้เพื่อนๆ แอปนี้ชื่อว่าแอปอะไรคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย MeMe Review